เลือกตั้งซ่อมพิษณุโลก เวทีทวงคืนพรรคส้ม หลังพ่ายศึกอบจ.ราชบุรี เท้ง ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ หัวหน้าพรรคประชาชน เปิดตัวเป็นผู้นำพรรคส้ม ลงสู้ศึกเลือกตั้งไม่สวยเท่าใดนัก หลังไม่สามารถนำทัพพรรคประชาชนปักธงเอาชนะในศึกเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.ที่เป็นตำแหน่งใหญ่สุดของการเมืองท้องถิ่นระดับจังหวัดได้สำเร็จ เพราะพรรคประชาชนเป็นผู้พ่ายแพ้ในสนามเลือกตั้งนายกอบจ.ราชบุรีเมื่อหนึ่งกันยายนที่ผ่านมา เพราะชัยชนะยังเป็นของบ้านใหญ่ราชบุรี คือวิวัฒน์นิติกาญจนาหรือกำนันตุ้ย อดีตนายกอบจ.ราชบุรี ที่ยังคงรักษาเก้าอี้เอาไว้ได้ หลังได้คะแนนมา สองแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนน เอาชนะชัยรัตน์ศักดิ์อิสระพงศ์จากพรรคประชาชนไปได้แบบขาดลอย เพราะชัยรัตน์ได้มาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบสาม คะแนน ความพ่ายแพ้ดังกล่าวแบบลุ้นไม่ขึ้น ทำให้แกนนำพรรคประชาชนต้องกลับไปทำการบ้าน ตีโจทย์ให้แตกเพื่อปรับแท็กติกการหาเสียงและการเลือกตั้งท้องถิ่นใหม่ ก่อนจะถึงศึกใหญ่เลือกตั้งนายกอบจ.ทั่วประเทศต้นปีหน้า ที่คาดว่าพรรคประชาชนจะส่งคนหลายสิบจังหวัด เพราะหากชนะเลยสักคน พรรคประชาชนเสียหายย่อยยับแน่ มีการให้ข้อมูลและความเห็นเชิงวิเคราะห์ผลการเลือกตั้งจากคนในพื้นที่ราชบุรี รวมถึงข้อมูลจากนักการเมืองในพื้นที่จังหวัดราชบุรี ที่เป็นสสเขตของพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลในเวลานี้ อย่างน้อยสองคนให้ข้อมูลไว้ว่า ช่วงแรกคะแนนของพรรคประชาชน โดยเฉพาะหลังมีการยุบพรรคก้าวไกลเมื่อ เจ็ด สิงหาคม พบว่าคะแนนดีมาก กระแสในพื้นที่มาแรง ถึงขั้นทำให้บ้านใหญ่ตระกูลนิติกาญจนาของกำนันตุ้ยหวั่นไหวพอสมควร เพราะเห็นได้ชัดว่าพรรคประชาชนไม่ได้มาเล่นๆ มีการขนแกนนำพรรคและสสพรรคประชาชนหลายสิบคน ลงพื้นที่พบประชาชน และเปิดเวทีปราศรัยใหญ่ต่อเนื่องหลายจุดในราชบุรี โดยมีทั้งธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ชัยธวัฒน์ตุลาธน สามอดีตหัวหน้าพรรคส้ม รวมถึงณัฐพงษ์หัวหน้าพรรคประชาชน ต่างแท็กทีมลงพื้นที่หาเสียงอย่างหนักทุกสัปดาห์ ทำให้คะแนนของพรรคประชาชนในช่วงต้นเดือนสิงหาคมมาแรง อย่างไรก็ตาม ต่อมาถึงช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา คะแนนเริ่มลดลงในช่วงหลัง เนื่องจากพรรคประชาชนและนายชัยรัตน์ถูกโจมตีทางการเมือง กรณีปราศัยหาเสียงพาดพิงระบบการเรียน การศึกษาของโรงเรียนจังหวัดราชบุรี รวมถึงระบบสาธารณสุขของจังหวัด โดยเฉพาะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบล หรือรพสต โดยมีการทำคลิปสั้นๆ และปราศัยของนายชัยรัตน์ดังกล่าว เผยแพร่กระจายไปยังชาวจังหวัดราชบุรีอย่างรวดเร็ว ซึ่งแม้พรรคประชาชนและนายชัยรัตน์จะพยายามแก้เกมด้วยการเปิดคลิปปราศัยขนาดยาวว่านายชัยรัตน์ไม่ได้มีเจตนาด้อยค่าระบบการเรียนการสอน และระบบสาธารณสุขในจังหวัดราชบุรีอย่างที่ถูกกล่าวหา แต่ก็ไม่ทันการยังเป็นกระแสที่ทำให้ถูกโจมตีอยู่ ที่สำคัญ พบว่าศึกที่ผ่านมาบ้านใหญ่กำนันตุ้ยได้แรงหนุนจากสสเขตราชบุรีเกือบทั้งหมดไม่ใช่แค่สามสสเขตจากพรรคพลังประชารัฐที่นำโดยนางบุญยิ่งนิติกาญจนาหรือเจ๊บุญยิ่งสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐภรรยานายวิวัฒน์เท่านั้นแต่มีรายงานว่าสองสสเขตราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติคือกุลวลีนพอมรบดีกับนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ที่เป็นสสพรรคร่วมรัฐบาลก็ลงมาช่วยสนับสนุนกำนันตุ้ยอย่างเต็มที่รวมถึงณพินทร์ศรีสัพพางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์จากพรรคภูมิใจไทยอดีตสวราชบุรีเจ้าของตลาดศรีเมืองที่เป็นตลาดสดขนาดใหญ่ของภาคกลางก็เข้ามาเช่นกันเพื่อสกัดไม่ให้พรรคประชาชนแจ้งเกิดการเมืองท้องถิ่นในราชบุรีด้วยเหตุที่ว่าการเลือกตั้งใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาพบว่าพรรคก้าวไกลแม้จะไม่ได้สสเขตราชบุรีสักคนเดียวแต่กลับได้คะแนนปฏิริษีมาอันดับหนึ่งของจังหวัดคือ สองแสน กว่าคะแนนทำให้หลายกลุ่มการเมืองในราชบุรีเลยจับมือกันช่วยบ้านใหญ่นิติกาญจนาสู้กับพรรคประชาชนเพื่อไม่ให้พรรคส้มแจ้งเกิดสร้างฐานการเมืองในราชบุรีเพราะหากพรรคประชาชนปักธงได้ก็จะส่งผลต่อการเมืองระดับชาติตามมาทำให้พรรคประชาชนแบกน้ำหนักสู้ไม่ไหวที่ก็เห็นได้จากการเสร็จสิ้นการนับคะแนนคืนวันที่หนึ่งกันยายนก็ได้เห็นภาพทั้งณพินทร์กุลวลีอัครเดชไปปรากฏตัวร่วมชูมือแสดงความยินดีกับกำนันตุ้ยที่บ้านพักหลังสกัดพรรคส้มได้สำเร็จอีกทั้งยังมีข่าวว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็ลงมาช่วยกำนันตุ้ยเช่นกันเช่นมีข่าวว่าได้เป็นโต้โผใหญ่ในการล็อบบี้หลายกลุ่มทางการเมืองท้องถิ่นในราชบุรีให้ช่วยนายวิวัฒน์เช่นขอให้อดีตนายกอบจราชบุรีบางคนไม่ลงสมัครแข่งกับนายวิวัฒน์โดยเป็นการเคลื่อนไหวของร้อยเอกธรรมนัสเพื่อซื้อใจกลุ่มบ้านใหญ่นิติกาญจนาหลังเจ๊บุญยิ่งพาสามสสเขตราชบุรีมาอยู่กับธรรมนัสหลังก่อนหน้านี้เคยอยู่กลุ่มบ้านป่าของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งเมื่อเจอกับการตั้งรับที่จับมือแน่นของทุกขั้วการเมืองในราชบุรีที่หนุนหลังกำนันตุ้ยสกัดพรรคส้มแบบนี้เลยทำให้พรรคประชาชนพ่ายแพ้แบบไม่มีลุ้นอย่างที่เห็นก็ย่อมส่งผลต่อขวัญกำลังใจของพรรคประชาชนที่ออกตัวไม่สวยในศึกนายกอบจแน่นอนขณะเดียวกันน่าจับตาสำหรับศึกต่อไปของพรรคประชาชนนั่นคือการเลือกตั้งซ่อมสสพิษณุโลกเขตหนึ่งแทนปฏิพัฒน์สันติพาดาอดีตสสพิษณุโลกเขตหนึ่งสองสมัยที่ต้องพ้นจากตำแหน่งสสจากคดียุบพรรคก้าวไกลที่จะเลือกตั้งกันในวันอาทิตย์ที่สิบห้ากันยายนที่พรรคประชาชนนั้นส่งณัฐชนนชนะบุรณศักดิ์หรือโฟกลงรักษาพื้นที่ที่หมออ๋องปฏิพัฒน์เคยชนะมาสองสมัยติดต่อกันสมัยเป็นอนาคตใหม่และก้าวไกลโดยเฉพาะเลือกตั้งล่าสุดปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ที่ได้มาถึง สี่หมื่น กว่าคะแนน ทิ้งห่างอันดับสองจากพรรคพลังประชารัฐ สองหมื่น คะแนน ทำให้พรรคประชาชนมั่นใจว่าศึกนี้น่าจะชนะได้ไม่ยาก แต่กระนั้นก็พบว่าฝ่ายคู่แข่งพรรคเพื่อไทย ในฐานะแกนนำรัฐบาลที่ถูกมองว่าไม่น่ามีสิทธิชนะ และอาจแพ้แบบยับเยิน เพราะเขตหนึ่งพิษณุโลกเป็นฐานที่มั่นสำคัญของพรรคส้มมาตลอด อีกทั้งยังมีกระแสคะแนนสงสารที่พรรคก้าวไกลโดนยุบพรรค หมออ๋องโดนตัดสิทธิ์เลือกตั้ง สิบ ปี ก็น่าทำให้พรรคประชาชนชนะได้ไม่ยาก และเพื่อไทยคงส่งไปงั้นๆไม่คิดจริงจัง อย่างไรก็ตามมีข่าวว่าลึกๆ สมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แกนนำพรรคเพื่อไทย ที่เป็นหัวหน้าทีมเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ คาดหวังชนะสนามนี้พอสมควร เพราะหากเอาชนะได้จะสร้างราคาทางการเมืองกับกลุ่มสมศักดิ์ในสายตาทักษิณอย่างมาก จนมีข่าวว่าสมศักดิ์ซุ่มวางแผนหาเสียงไว้หลายอย่าง และเตรียมออกอาวุธในเร็วๆนี้ เพื่อหวังให้จเด็ดจันทราบู้เด็กในคาถาของสมศักดิ์พลิกล็อกเอาชนะได้หรือหากสู้ไม่ได้ คะแนนก็แพ้ไม่ทิ้งห่างมาก สำหรับจเด็ดพบว่าตอนเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เคยลงสมัครเขตสามพิษณุโลกเพื่อไทยแต่แพ้กับพงษ์มนูทองหนักจากพรรครวมไทยสร้างชาติแบบหวุดหวิดแค่เจ็ดร้อยกว่าคะแนน มารอบนี้เพื่อไทยเลยโยกจากเขตสามมาลงเขตหนึ่ง โดยหวังเล็กๆให้พลิกล็อกเอาชนะให้ได้ ซึ่งหากผลเลือกตั้งซ่อมสสพิษณุโลกออกมาพรรคประชาชนชนะ ในทางการเมืองก็ไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึงกันมาก เพราะถือว่าเป็นการรักษาพื้นที่ไว้ได้ แต่หากพลิกล็อกแพ้ขึ้นมา รับรองได้ว่าพรรคประชาชนเสียขบวนหนักแน่ และใกล้ถึงวันเลือกตั้ง สถานการณ์จะเป็นอย่างไร ใครจะเป็นฝ่ายชนะ พรรคประชาชนชนะรอยลำ หรือต้องสู้กับพรรคเพื่อไทยแบบหืดจับ จะมาอัปเดตกันต่อไป